เป็น influ เต็มตัวคืออะไรครับ
หมายถึงว่าเธอจะไปทำคลิปไปเป็นยูทูบ
TikTok เป็น
มีคอน
เบอร์เต็ม
ยูทูบ
เทนต์คอน
ตัว
เบอร์
เทนต์
ไม่ใช่คืออย่างนี้คืองานงานหลักๆอ่ะก็พวกอีเวนต์หรือว่าละครอะไรเงี้ยก็มีมีอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นเอ่อเอ่อของปีหน้า
อืม
ครับผมตอนนี้ก็จะมีหลักๆที่แบบหลักๆเลยนะก็คือจะเป็นการทำ YouTube ครับผม ใช่
เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว
ก็ ก็ถ้าเกิดว่ามันมันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้เราได้เราก็ก็พร้อมตรงนั้นครับผม
ที่เราทำมามัน success แค่ไหน
มันก็ขึ้นขึ้นลงลงครับ แล้วแต่จังหวะครับ
ตอนขึ้นมันเป็นยังไง
มันขึ้นมาขึ้นไปครับ
หมายถึงว่าขึ้นมันแบบประสบความสำเร็จแค่ไหน
อ๋อก็ดีลูกค้าลูกลูกค้าเข้ายอดวิวก็ดีครับผมคือซึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงครับ ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ยากไหมคิดคอนเทนต์
ตอนลงก็มีนอยมันมีนอยอยู่แล้วแหละว่าเฮ้ยคนดูหายไปไหนวะหรือว่าคอนเทนต์เราไม่ดีวะเราต้องเปลี่ยนต้องแก้ไขอะไรอย่างนี้เราต้องต้องเปลี่ยนตัวเราอะไรยังไงบ้างเนี่ยครับผม
ส่วนมากตอนขึ้นมันจะเป็นคลิปไหน
ตอนนั้น แรกๆจะเป็นคลิปกับวันใหม่ครับใช่หรือว่าจะเป็นคลิปคนเดียวก็มีบ้างครับผม
และคลิปที่เราไป X กับเขาอะ
หลังๆมาเนี่ยคือด้วยความที่ผม เห็นว่าเฮ้ยคอนเทนต์มันควรจะต้องเปลี่ยน ถ้าเกิดว่าเราถ่ายกันเองเนี่ยมันอาจจะแบบ คนดูอาจจะเบื่อแล้วเราก็เลยเฮ้ยมีแขกรับเชิญดีไหมอะไรอย่างนี้ครับ
อ่ะอย่างคลิป X กับโฟร์เป็นยังไงบ้างยอดวิว
ครับ ดีครับยอดวิวก็ดีครับผม ดีเลย
เพราะว่าคนอิน
ก็ด้วยก็ก็ก็ด้วยครับเฮ้ย
แล้วคนทำอินมั้ย
อินสิครับ
อ่า
ทำงานก็ต้องอินสิครับอินกับงานครับ
เออ
ยังไม่ถามอะไรเลยทำไมเสียงมีพิรุธอ่ะ
แป๊บนึง ทำไม
เดี๋ยว
ยังไม่ได้เข้าประเด็นเลยทำไมเรารู้สึกว่าทำไม
รู้สึกว่าเราเกรงแล้วนะ
เรากลืนน้ำลายสองรอบแล้วนะ
หิวน้ำ
ดูมืออย่าให้เห็นมือ
เอาน้ำเอาน้ำให้น้องหน่อย
เห็นเห็นเห็นกองเชียร์ไหมเห็นกองเชียร์ไหม
เห็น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 
เรียกว่ากระแสกระแสเยอะมากเลย
อ่ะถามเลยว่าเป็นแฟนกันมาเพราะว่าฉันเห็นแบบคลิปมันดูสนิทกัน
เอางี้ผมเล่าให้ฟังนะทุกคนผมเล่าให้ฟังนะ
เออ
คืออย่างนี้มันเริ่มมาจากที่ เอ่อคือผมกับกับพี่โฟเนี่ยรู้จักกันมานานแล้ว แต่ว่ารู้จักกันแบบห่างๆจนวันนึงเนี่ยพี่โฟก็เห็นว่าผมมีช่อง YouTube แหละเขาก็เลยมาชวนผมว่าเฮ้ยไปถ่ายคลิปด้วยกันไหมก็คือเป็น guest ในช่องเขานั่นแหละผมก็อ่ะโอเคไปถ่ายสิ แล้วเหมือนกับ ผมไม่แน่ใจว่ากระแสตรงนี้มันมายังไง ไม่ไม่ไม่รู้เลยว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆคนถึงมาจับจิ้นกัน แล้วก็ผมก็จะมีเทปที่เอ้ยผมถ่ายให้พี่โฟแล้วพี่โฟก็ต้องมาถ่ายให้ผมบ้างเหมือนกับเป็นการ collab กันนั่นแหละครับผมก็คือแค่นั้นเลย แค่นั้นเลยการถ่าย TikTok ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นทุกครั้งที่ไปทำงานด้วยกัน ใช่ครับผม
ตอนนั้นทั้งคู่เพิ่งโสดค่ะ
ก็เลยถูกจับตา
อ๋ออ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองใช่ไหมเพิ่งโสดไหมพวกเราอะ
อ่า
ไม่มีผัว
นานแล้ว
เอาเหรอ
มันจะโสดไม่ได้เพราะยังไม่
คนดูไลฟ์เยอะนะคะพูด
เออ
อ่า
เออคืออย่างนี้ ผมกับพี่โฟเนี่ยถ้าไม่ได้ทำงานร่วมกันน่ะ จะไม่เคยเจอกันเลย
อืม
ใช่เอาพูดงี้ดีกว่า
แต่พอมาเจอกันมันก็ดูจะถี่กันมากขึ้น
เจอที
ที่เพราะว่างานมันเข้ามาเรื่อยๆครับใช่
แต่หลายหลายคน
แสดงว่าการทำงานร่วมกันลูกค้าก็ตอบรับดีเยี่ยม
ก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นครับก็เป็นเรื่องดีครับผม
เป็นเพราะว่าเคมีเรามันเข้ากันดีมากๆด้วยไหมหน่อง
ก็อาจจะเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของนิสัยแหละที่มันเฮ้ยมันคุยกันแล้วมันแบบ ชอบแบบ แกล้งกันคุยกันแบบสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เคยคุยกันใน
เออ
มุมอย่างนั้นเลยไม่เคยแบบไม่เคยเลยแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
เออ
อืมอย่างก่อนมาก่อนมาร่วมงานกับโฟพอมาร่วมงานแล้วมันเปลี่ยนจากไปมาภาพแรกที่เราเห็นเขากับตอนมาร่วมงานแล้ว
ก็ได้เห็นนิสัยเขามากขึ้นเฮ้ยเหมือนว่าเฮ้ยนี่เหมือนกับเขาเป็นคนที่ ที่แบบ
แมนแมนเลย
เป็นคนสนุกมากๆอ่ะเป็นคนที่แบบคุยสนุกมากๆครับผม
ในในเมื่อคนเชียร์เยอะขนาดนี้มันจะเราจะลองพัฒนาศึกษาไหมตอบเพราะว่ามัน
มีโอกาส
โอ้โห ไม่
นอกเหนือจากงาน
ถ้าเอาจริงนะถ้าเอาจริงเลยนะ มันไม่ไม่เคยกันไม่เคยคุยกันในในทางด้านนั้นเลยเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่ได้คิดเอาไว้อย่างนั้นด้วย
อืม
ใช่ครับ
แล้วจริงๆมีคุยกันไหมว่าสมมติถ้าคนจับจิ้นกันมากๆอย่างเงี้ย เราคุยกับพี่โฟไหมว่าเอ้ย
ครับ พี่โฟเขาบอกผมแล้วครับผมเพิ่งไปถ่ายคลิปกับพี่โฟมาผมจะออกวันเสาร์นี้เขาบอกว่าน้อง มึงต้องพอแล้วนะ กูจะหาผัว
อ่ะโฟตัวจริงโฟตัวจริง
เราไม่ได้กลัวจังหวะผีผลักใช่ไหมแบบอนาคต
ไม่ได้กลัวเลยผมไม่ได้กลัวเลยเพราะว่ารู้ว่าต่างคนต่างไม่ได้คิดอะไรต่อกันนะ
เออ
ใช่ครับ
พอโฟเขาแตะแดกแตะเบรกเอี๊ยดขนาดนี้เรารู้สึกไงบ้าง
เขาไม่ได้แตะเบรกผม
เออ
คือมันมันไม่มันไม่มีการ เหยียบคันเร่งอยู่แล้วใช่ใช่ครับ
เออ
นี่ตอบความจริงล้วนๆเลย
เออแต่คนเข้าใจผิดว่าเป็นแฟนกัน
มันมันสบายมากๆเออคนถาม
ฉันยังเข้าใจผิดเลย
คนถามเยอะไหมคนถามเยอะ
คนถามเยอะมากคนถามเยอะมากไม่ได้คนรอบตัวอย่างเงี้ยผมไปเจอใครเขาถามเฮ้ยพี่โฟยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อยจะตอบไหม
ไม่เหนื่อยผมก็ตอบความจริงไปได้ใช่ครับ
เออแต่บอยเขาบอกอาจจะมีการลื่นล้มมาตรงนี้
อะไรนะฮะ
ลื่นล้ม
ปกรณ์ปกรณ์ที่ออก
พี่บอยบอกว่า
ลื่นล้ม
มา
ลง
ว่า
ลื่นล้มทางความรักอย่างนี้
อาจจะลื่นล้มได้
อ๋อ
หน่องโฟ
อุบัติเหตุรักอะไรอย่างเงี้ย
ทำยังไงผมต้องพูดไงให้ให้คนเชื่อเพราะว่าคือภาพมันออกมาอย่างนั้นน่ะถูกต้องไหม
เออ
ภาพมันออกมาอย่างนั้นว่าว่าแบบเฮ้ยมาเจอกัน ปากก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรแต่พอมาถ่ายคลิป
อืม
TikTok อ้าวดันมาจิ้นกันอีก
อืม
แล้วเลยคุยกันว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามาเจอกันอีกเนี่ยแล้วมาถ่ายคลิปเนี่ยเอาเป็นคลิปอย่างอื่นไหมที่ไม่ใช่แบบคลิปจิ้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แต่แคปชั่นมันชวนแบบมันแอลไง
เอ้า เล่าให้ฟังแล้วเหมือนกัน
อ่า
ผมเล่าให้ฟังตรงนี้เลย
อ่ะเล่าเล่าเลย
เห็น รูปนั้นป่ะที่ที่พี่โฟลงว่าชอบป่ะเนี่ยเห็นป่ะ
อ่า
อ่า
อ่ะมันเป็นอย่างนี้ เฮ้ย
เอาเลยพูดให้จบเถอะ
อ่ะเอามา
เอางี้คือ ผมอะเห็นรูปใช่ไหมแล้วผมขับรถอยู่ผมติดไฟแดงผมก็ติดไฟแดงปุ๊บผมเห็นรูปแล้วผมเม้นเลยว่าอืม
อ่า
เม้นไว้แบบอืมเสร็จปุ๊บ ผมก็วางมือถือขับรถต่อทำงานทำงานเสร็จปุ๊บกลับขึ้นรถมาเช็คมือถือเฮ้ยทำไม noti ใน ไอ จี อ่ะมันแบบคนแท็กเรามาเยอะมากเว้ยผมก็ดูเฮ้ยมันคืออะไรวะ ดูเสร็จปุ๊บ ผมเปิดเข้าไปดู เพิ่งเห็นแคปชั่นตอนนั้นเลย
อืม
คือเมนไปก่อนเห็นแคปชั่น
จริงๆอันนี้ด้วยความสัตย์จริงเลยผมเพิ่งเห็นแคปชั่นตอนนั้นว่าชอบปะเนี่ยแล้วผมดันไปตอบว่าอืม แล้วผมสะดุ้งเลยเว้ยผมก็แบบเฮ้ยลบดีป่ะวะถ้าลบ ก็มีพิรุธสิ ผมก็ปล่อยเอาไว้อย่างนั้นแล้วพอตอนเย็นปุ๊บเพจกันแบบเอาไปลงกันผมก็เลยไปบอกพี่โฟว่าเฮ้ยพี่โฟมันลั่นว่ะ อย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้คำว่าอืมเนี่ยผมต้องแจ้งก่อนนิดนึงว่าผมกับพี่โฟเนี่ย ชอบพิมพ์คอมเมนต์อย่างเงี้ย กันมานานแล้วว่าอืมอืมโดยที่ไม่ได้รู้สาเหตุด้วย ถ้าไม่เชื่อ หาอีเวนต์ให้พี่โฟหน่อยนะแล้วพี่โฟไปคุยหน่อย
อืมอืม
ไม่มันเป็นไปได้เหรอที่คนเราจะเมนใครแล้วไม่อ่านแคปชั่นอะ
ผมขับรถอยู่จริงๆคือคือคือบางทีอะผม อันเนี้ยของจริงเลยคือบางทีอะผมไม่ได้สนแคปชั่นหรอกผมเห็นรูปปุ๊บผมเม้นเลยอื้มทำไมมือขาผมทำไม
ไม่คุณยืนไม่อยู่สุขแล้วไงคุณคุณ
ไม่ไม่ผม
อยากไปเชื่อง
อันอันนี้คือความจริงทั้งหมดครับ
อ่ะเราโสดนะวันนี้เราโสดนะ
ฮะ
เราโสดไหม
โสดเลยจ้า
อ่า
ไม่พร้อมเลยเหรอไม่พร้อมเปิดใจมีใครใหม่
เป็นศูนย์เลยเหรอเป็นศูนย์เลยเหรอ
ไม่ไม่ได้ปิดจ้า
อ่ะไม่งั้นพี่ถามในแง่ฟิสิกส์ถ้าเราโสดเขาก็โสดทำไมเราไม่จีบกันอ่ะ
คนอื่นโสดต้องเยอะต้องแยะทำไมผมไม่ไปคุยกับคนอื่นอ่ะ
ไม่แต่เธอใกล้ชิดกันไงเจอกันบ่อย
เจอบ่อยเพราะงานจริงๆครับทุกคนครับ
เพราะว่านี่พี่นัทก็ฝากถามว่าเคยคิดจะจีบไหม
เธอถามเอง
อ่ะเคยคิดจะจีบไหมคือคือมันมี moment นั้นไหม moment เกินคำว่าพี่น้อง
เอางี้ไม่ เอางี้อย่างที่ผมบอกแหละว่าผมไม่เคยคิด ในเรื่องทางนั้นเลยแบบทางคุยกันในเรื่องของแบบเอ้ยคุยกันคบกันอะไรเงี้ยใช่ใช่ไม่ไม่มีเลยถ้าเกิดว่าผมเปิดไลน์ดูได้อะบอกเลยว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ในไลน์เนี่ยมันคือเรื่องงานล้วนๆเลย
อืมแล้วพอคนเข้าใจผิดว่าเธอคู่จิ้นกันเหมือนคบกันจริงแล้วเธอมีผลมากับการที่สาวๆจะเข้ามาคุยกับเธอหรือเธอไปคุยกับสาวๆ
ใช่ครับ ครับ มันก็มีบ้างมันก็มีบ้างแต่ว่าเออ ยังไงดีอะผมคิดว่าผมสามารถที่จะอธิบายได้ ใช่ครับ
อ่ะแล้วเก๋ไก่อีกคนนึง
อีกหนึ่งสาวอันนี้ก็ประเด็นเหมือนกัน
เราไปทะเลเลยทะเลคือแบบร้อนฉ่าหวานฉ่ำน้ำเค็ม
ยังไงดี ผมว่าพี่ต้องไปทำงานกันแล้วหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่เราอยู่ได้เราอยู่ฉันรอได้
ไปไหนมะ
นี่งานที่
เอางี้อะ
งานที่อยู่
เก๋ไก๋ เก๋ไก๋คืออย่างนี้คือเก๋ไก๋เนี่ยเขาเป็น คนที่อยู่ในบริษัทเดียวกับผมคือช่อง YouTube ผมอะ ผมอยู่เก๋ไก๋ก็อยู่ด้วย คนในบริษัทเนี่ยเขาก็เลย เรียกว่า นัดให้นัดให้ว่าเฮ้ยเฮ้ยชวนเก๋ไก๋มาถ่ายไหมเพราะว่าเหมือนกับเราเราเองก็หาแขกรับเชิญใช่ไหม ก็ชวนมาถ่าย เสร็จปุ๊บถ่ายคลิปแรกลงเสร็จปุ๊บเหมือนพี่โฟเลยเด้งขึ้นมาอย่างนั้นอีก ซึ่งผมก็เฮ้ยทำไมวะมันยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็คลิปที่ทะเลนั้นอ่ะมันก็คือเป็นว่าผมเนี่ยต้องไปถ่ายคืนให้เขา เหมือนเหมือนกันเลยก็คือเป็นการ collab กันนั่นแหละ แต่อาจจะด้วยด้วย moment หรืออะไรก็ตามอ่ะผมเองก็เป็นคนที่แบบ take care คนอยู่แล้วเป็นปกติ คนก็จะมองว่าเฮ้ยพี่หน่องห่วงเก๋ไก่มากเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมก็ห่วงทุกคนครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนกันเหมือนเหมือนพี่โฟเลยเคสเดียวกันเลย
อืม
ไม่มี spark ใช่ไหมคนนี้
ใช่ ไม่มี ตอนนี้ไม่มีใครเลย
อืมแสดงว่าเราก็คือเคมีสาธารณะมาก
คือผมก็ไม่รู้จนตอนเนี้ยผมอ่ะคือเอางี้ที่ผมถ่าย TikTok เพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่โฟเป็นคนบอกว่าเฮ้ยน้อง เวลาไปถ่าย TikTok กับใครเนี่ยเหมือนเหมือนกับผมเห็นว่าพี่โฟเขาถ่ายกับ TikTok กับคนเยอะใช่ป่ะผมก็เลยถามว่าเอ้ยอ๋อเป็นอย่างนี้เหรอว่าเราไปถ่ายงานกับใครเนี่ยเราว่าควรจะถ่าย TikTok เก็บเอาไว้นะเก็บไว้เป็นเป็นคอนเทนต์นะผมก็เฮ้ยเอามั่งดิก็แบบเหมือนกับบิว TikTok แหละบิวว่าเฮ้ยให้มัน ให้มันบูมขึ้นมาผมก็เออก็ดีว่ะก็เล่นก็เล่นมั่งทีนี้พอเล่นเสร็จปุ๊บ ผมก็เล่นกับทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเล่นหมดเลยนะ นั่นกลายเป็นว่า เขาบอกว่าเฮ้ยลงเรือลำนี้ดีไหมลงลำนี้ดีไหมหรือ หรือว่าพี่หน่องจะเอายังไงเลือกสักคนคือผมไม่ได้เลือกใครสักคนเลยคือผมทำงานกับทุกคนทุกทุกคนที่ผมถ่ายเนี่ยทำงานด้วยกันทุกคนเลยครับผม
อืมเพราะเห็นว่าที่บ้านเราก็สงสัยเหมือนกันแม่เอยบอยเอยก็สงสัยว่าสรุปแล้ว
ใช่เขาเองก็อยากรู้ซึ่งผมก็แจ้งไว้ตามความจริงแหละว่ามันไม่ได้มีอะไรครับไม่ได้มีอะไรเลยครับ
แล้ววันนี้ก็คือโสดยาว
อย่าอย่าอย่าเพิ่งยาวสิ อย่าเพิ่งยาวสิก็
เจอยัง
ยังไม่มีครับตอนนี้มันไม่มีครับ
แล้วเราจะมีเจอไหมหรือว่ายังไง
อะไรนะครับ
เราจะจะมีโอกาส
ถ้ามีแล้วบอกไหมมีแล้วบอก
เอางี้เดือนหน้าผมบวช
อ๋อ
ใช่อ่า
โอ้ย
อืม
น้องตัดตัดยากเอานะข่าวอ่ะ ถ้าเบรกอย่างนี้หน้าคว่ำกันหมดแล้วนะ
ความ
เดือน
ความความรักแล้วมันเข้า
ถ้า
ความรักแล้วมันเข้าโบสถ์เลย
ถ้าถ้าเราบวชใครถือหมอน
วันใหม่
ยังไม่ได้คุยก็จะเป็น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 น้องมันใหม่แหละ ใช่ทำไมคนถือหมอนต้องเป็นใครเหรอ
เพราะตามหลักโบราณคนถือหมอนต้องเป็นแฟน
ตามความเชื่อ
อืม
โบราณ
คนที่จะเป็นคนที่เป็นคนรักอย่างเงี้ยเหรออืมก็เป็นน้องมันใหม่นั่นแหละใช่แต่ว่าแต่ว่าขออนุญาตไม่เชิญขอขออนุญาตเลยนะ
อ่ะทำไมทำไมถึงตัด
ไม่เชิญเพราะว่าเพราะว่าคือตอนเนี้ย แม่อยากให้มันเป็นแค่แบบคนในครอบครัวขนาดว่าเพื่อนผมยังไม่ไม่ได้ชวนเลยผมผมบอกทุกคนว่าถ้าเกิดว่าจะมาหาผมนะมาตอนนี้ผมเป็นพระใช่ใช่
ใส่บาตรทำบุญเอา
ใช่ใช่ขออนุญาตด้วยครับขออนุญาตด้วยฮะ
อันนี้ตั้งใจบวชอะไรอะครับพี่หน่องครับ
อะไรทำไมถึงตัดสินใจบวช
ก็อยากบวชให้แม่ครับ ใช่ก็อายุเยอะแล้วด้วย
บอกบอกวันได้ไหมหรือว่า
โอ้ยผมขอไม่แจ้งวันดีกว่านะขอโทษทีขอขอโทษมากๆเดือนเดือนเดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่ง
แล้วจริงๆเรามีความพร้อมแค่ไหน
เดือนหนึ่งเลยเหรอ
มีความพร้อมแค่ไหนกับการบวชในครั้งนี้
คือตอนเนี้ยผมค่อนข้างเครียดนิดนึงเพราะว่า มันเป็นเป็นการบวชที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้ มันปุบปับพอสมควรแล้วผมมารับงานเอาไว้แน่นมากช่วงเนี้ย
อืม
ฉะนั้นผมเครียดเพราะว่าผมต้องไปวัดด้วยเพื่อที่จะไป
ไปท่อง
ไปท่องบทสวดขออุปสมบทด้วยใช่บางงานผมก็ต้องแบบขอยกเลิกเขานะเพราะว่าผมแจ้งเขาจริงๆว่างานผมมันแน่นมากจนแบบผมต้องมีวันที่ผมไปวัดด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
แล้วทำไมถึงต้องเป็นช่วงนี้ถ้าอยากไปอีกหน่อยได้ไหมให้เราได้เคลียร์
เออทำไมถึงต้องเป็นช่วงนี้ถ้างานมัน
มันเอางี้ถ้าเกิดว่าคนตั้งใจอยากบวชเนี่ยอย่าปล่อยอย่าปล่อยให้มันผ่านไป
อ๋อ
ความตั้งใจเรา
พออยากปุ๊บอะทำเลยเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาผมไม่เคยมีความอยากเลยผมผัดผ่อนมาตลอดผัดมาเรื่อยๆ
ทำเลย จริงๆเราเดินเข้าไปบอกแม่กันเลยเหรอว่าเรา